สวัสดีจ้า วันนี้ขอเสนอเมนูป่นกุ้งป่นปลา คั่วไข่จ้ะ แล้วก็นึ่งปลา เป็นไงจ๊ะ เมนูเพื่อสุขภาพมาก กินแล้วแบบฟิน ฟินแล้วไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะต้องอ้วนเลยนะจ๊ะ กุ้งนี่ก็ซีอีโอเขาไปดักมาเองจ้ะ ได้เท่านั้นเลยจ้ะ ได้เท่าที่เห็นหนึ่งกำมือ นี่ก็เป็นการคั่วไข่แบบมืออาชีพ มือโปร ใช้ตอกไข่มือเดียวจ้ะ ไข่สามฟอง
เด้อ คั่วไข่เด้อ
เราใส่ผักไป 1 กิโล <laughs> ข้าวเหนียวที่เห็นนี่ เป็นข้าวใหม่นะจ๊ะ ร้อนๆ จกลงไปจ้ะ ป่นกุ้งรู้สึกว่าจะอ่อนเค็มไปนิดนึง คั่วไข่อร่อยมาก คือ the best ปลาตัวนี้ก็ซีอีโอก็ตักแบ่งไปให้น้องแมวหนึ่งตัว กินเสร็จก็ล้างปากไปหนึ่งลูกจ้ะ แตงโมหนึ่งลูกเบาๆ หวานฉ่ำชื่นใจเลยจ้ะแม่จ๋า